ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกศักดิ์ศรีครั้งยิ่งใหญ่ที่มีมุกเป็นเดิมพัน The Mook Fighter ศึกวันดวลมุกและผู้เข้าแข่งขันคู่แรกคู่ประวัติศาสตร์ที่ชาติต้องจายรึฝ่ายแดงมิสเตอร์ทัมจากอเมริกาและฝ่ายน้ำเงินนายกตู่จากประเทศไทย เราจะเริ่มการดวลมุกณนะบัดนี้ครับยกที่หนึ่งมวดดาราคนไหนข้อแรกดาราคนไหนวันนี้ไม่มาขอตอบปันๆพิษยอมก็ได้เชลเลยเจมจิลาหยุดจากดาราคนไหนบอกเลิกแฟนวุ้นเสน้นพิตอ้ําพิตแล้วใครอะ่ะฉช่เลย ปู่ไปยากไปเล่นตรงโน้นไปข้อที่สามนะดาราคนไหนมืนๆกับกลิ่นปากโอ้ยากอะ่ะตอบสิจ้ะยอมก็ได,ด้เฉลยมาริโอเมาเร <c oughs> ดาราคนไหนร้องไห้แน่นอนเต้วนาคี <c oughs> อออนุ่นพิสวาสดูละครเยอะนะเราอ่ะอืมดูทุกตอนเออผมว่าเต้วเล่นดีนะนุ่นก็ดีนะ ไม่อยากให้จบเลยเนาะกลับมาครับสอรี่นะฉนเฉลยเลยครับฉเฉลยไม่ดาวิกาโฮแน่โอเคเย์ยกที่2หมวดนักร้องคนไหนนักร้องคนไหนรอดจากน้ำท่วมก็รอดหมดนั่นแหละฮิต <Hit. S 1> อ่ะฉเฉลยดิฉเฉลยนัดมีเรือโอ้ฮ <laughs> นักร้องคนไหนเป็นเจ้าของโรงเรียนครูอ้วนฮิต จียอนพิตอ่ะยอมเฉลยโจกสคูว้าว <Wow. S 1> นักร้องคนไหนห้ามเดินชนคนนี้แน่นอนอุ้มลักขณาพิษแล้วใครล,ละท่านฉเฉลยตะกะแตนชนละดาก็แล้วแต่ <laughs> นักร้องคนไหนไม่ทำงานวันจันท์ยากอ่ะยอมมอ่ะยอมฉเฉลยประยุทธ์จันท์โทลา แบบนี้ก็ได้เหรอจบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลมุกของคู่แรกชอบมุกของใครกดโหวตได้เลยครับถ้าชอบมิสเตอร์ทรมป์กดฮาแต่ถ้าชอบลุงตู่กดว้าวเชิญโหวตได้เลยครับ <laughs> แชร์วนไปว้าว wow.